สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวันจันเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต ขอให้ทรัพย์ไหลมากของเงินทองไหลมาพูนขอให้สุขภาพดีมีอายุ วรรณะสุขะพละ ให้ปราดเปรื่องปัญญาให้แก้วกล้าเหนือหมู่มารให้สำเร็จซึ่งการงานดังปรารถนา ให้อายุ มั่นขวัญยืนยืนยาว120ไปขึ้นไปเรื่อยๆพุ่นละเด้
สุดยอดสุดยอดเลย
อ อย่ามี โรคอย่ามีภัยอย่ามีไข้อย่ามีเจ็บอย่าให้เป็น สิ่งที่ไปอยู่ไสก็ให้เทวดาฮัก
ครับ เป็นเชี่ยวกับสอสอแล้วบัดนี้
ให้ไปไสก็ให้ชาวบ้านฮักหอมหุ่มให้ไปเป็นสสยืนยาวไปตลอดการละนานเทินสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวันชันเยสัพพทานังสัพพะลาภังภวันตุเต
ครับผมครับผมครับผมครับ
พุทธังมหารัตนานังเมตตานาชาลิติธัมมังมหารัตนานังเมตตานาชาลิติสังฆังมหารัตนานังเมตตานาชาลิติสีวลีมหารัตนานังเมตตานาชาลิติพหุชนานัง เจตังมะมะมหาลาโภด้วยอิติปิโสนะโมพุทธายะอ้าวเป็นเสี่ยวกันแล้วบัดอ้า
อ่า
วเป็นเสี่ยวกันเป็นเสี่ยวเป็นเสี่ยว
เอามา ของตัวไม้เฮาอันนึงตัวหยิบไม้เฮาหน่วยนึงตัวดอกหน่วยนึง
กด stop ได้ป่ะ
หวานไก่หน่วยตัวนี้
เอา หักแพงเด้อ
ครับหักแพงแบ่งปัน
เอากินซะก่อนเดียวจะสิเว้า
หวานไก่หน่วย
เดี๋ยวเนี่ยเอามาโอ้ยไม่ต้องแย่งเสียเอามือกล่องเอามือกล่องกันเอ้ย
ไว้กัน
ได้
โอ้ยนั่นน่ะ
ตั้งว่าเวลาหลวงไงนะ
คักเอาเนี่ย
เอา
อันนี้มันใหญ่พอนั่นน่ะ
สิเว้าได้บัดนี้
เอาปลาครับมา
สิเว้าได้บัดนี้ เป็นเสี่ยวกัน หมู่กัน เสี่ยวนี่บ่แม่นเสี่ยว หมู่นี่มันยังหน่อยกว่าคำว่าเสี่ยว ฮักแพงผูกแขนกันแล้ว สำหรับเฮากับหมู่ทุกคนนี่ ขอบ่ได้แต่ลูกกับเมีย
ปิดก่อนปิดก่อน
คันว่าเสาเฮือนงามก็ไปก้นเอาโลด นี่สำหรับเฮา
ปิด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 
หมู่กัน